เราจะมาเจาะไปด้วยกันนะครับผมทุกคนอีกหนึ่งรอบนะหนึ่งอีก500คนอีก500คน สวัสดีพี่สิงห์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยได้เจอพี่สิงห์ครั้งแรกครับผมสวัสดีพี่สิงห์ผม MC พีมนะฮะขออนุญาตปักเนื้อปักตัว
สวัสดีคุณพีมครับสวัสดีได้ยินไหมฮะ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับพี่สิงห์
โอ้ สวัสดีทักทาย FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เข้ามาร่วมในห้องจุกรูมนะครับ
ได้เลยถามพี่สิงห์ก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับคนกำลังจะ12,000สถิติใหม่เลยนะพี่สิงห์ถ้า12,000เนี่ยและคอยครับผมทะลุ1
ก็
ล้านไปแล้ว
ครับวันนี้ก็ช่วยโพสต์ไปนะครับ เพราะว่ารู้ว่า FC จะเข้ามาช่วง สองทุ่มครึ่ง ก็เลยโพสต์ PR ไปช่วยอยู่นะครับ ก็พยายามดึง FC นุกปายเข้ามาช่วยกันวันนี้อีก 3 วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนุกน้องปายแล้วก็ FC ทุกๆคนนะฮะที่ช่วยผลักดันน้องๆนะครับ ขอให้ไปสำเร็จถึงฝั่งฝันนะฮะที่ทุกๆคนต้องการแล้วกันนะครับ ก็แวะเข้ามาทักทายดีเจด้วยนะฮะคุณพีมใช่ไหมฮะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่โอ้โหพี่สิงห์พี่สิงห์อยู่จนจบเลยไหมครับวันนี้อีก5 นาที
อยู่จนจบเลยครับ อยู่จนจบ 3 วันนี้ผมจะพยายามเข้ามาทุกวันครับ
ถ้า
ก็
อยู่จนจบผมถามคำเดียวครับผมพี่สิงห์เจาะเป็นไหมฮะ
ครับ เจาะไม่เป็นเลย เต้นยังคล่อมจังหวะเลย <laughs> ให้
เอ้า
เป็นหน้าที่ของศิลปินดีกว่านะครับถ้าประเภทเจาะ
พี่นุกมา พี่นุกสวัสดีครับ
นุกให้นุกขึ้นเลย ให้นุกขึ้นเลย นุกกำลังเดินทางไปถ่ายหนัง
อ๋อพี่นุกสวัสดีครับผมพี่นุกสะดวกเปิดไมค์ไหมครับ
อย่าเปิดดู
นุกเปิดไมค์หน่อย
สวัสดีครับ
โอ้พี่นุกอยู่บนรถตู้เหรอ
นุกสวัสด
สวัสดีพี่พีมครับ
ี
สวัสดีพี่สิงห์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
มาครับทุกคน
ตอนนี้กำลังเดินทางไปถ่ายหนังครับ ก็เลยมาให้กำลังใจพี่ FC ทุกคนด้วย
พี่นุกผมรันไปสัญญาเขาว่าถ้าวันนี้เราทำลายสถิติอยู่ที่12,000คนได้ผมจะเจาะตอนจบไลฟ์พอดีครับ
โอ้โหมัน
พี่นุกพอจะแบบ
นึกว่าทะลุแน่นอนพี่
แล้วพี่นุกพอจะเจาะไปกับผมได้ไหมบนรถตู้อ่ะมันพอมีพื้นที่ไหมฮะ
ได้ฉีกขาด้วย
พี่นุกค้างไปแล้วนะฮะทุกคนเรามีเต้าค้างคนใหม่แล้วนะครับ
ค้างอยู่พี่ยังพยายามกดโหวตแต่ว่าก็แบบหน้าจอมันขาว3ครั้งแล้วเนี่ย พี่กดได้เครื่องบินไปลำนึง แล้วก็ยังกดไม่ได้อีกเลยตอนเนี้ย
โอ้โห พี่สิงห์สายเปย์นะครับทุกคนพี่สิงห์สายเปย์นะเอาพี่นุกค้างไปแล้วทุกคนอย่าปล่อยให้ผมจะต้องโอ้มัน12,000นะครับพี่สิงห์ ฮัลโหลพี่สิงห์ได้ยินอยู่ไหมฮะ ฮัลโหลครับพี่นุก
สวัสดีครับโอ้เมื่อกี้ค้างแล้วพี่
เอาพี่นุกครับผม
คนเยอะมาก โอ้ทะลุ 12,000แล้ว
12,000 แล้วพี่นุก 12,000เราต้องเจาะแล้วอ่ะพี่นุกเจาะกับผมได้ไหมบนรถตู้มีพื้นที่ไหม
อ่ะเจาะเหรอ เจาะเหรอ จิกเจาะจิกเจาะ
เออเอาผมเปิดเพลงได้ไหมผมเปิดเพลงแล้วเราเจาะไปพร้อมกันได้ไหมฮะ
ได้พี่ ได้ครับ
โอ้สุดนะครับพี่นุกผมขอตั้งกล้องแป๊บเดียวนะก่อนที่เน็ตของเราใครสักคน
ได้เลยพี่ เดี๋ยวผมให้พี่ผมถือกล้องให้
ได้ครับพี่นุกทุกคนครับและนี่จะเป็นการ collab กันครั้งแรกนะฮะของพี่นุกนะฮะแล้วก็พีมนะครับผมในการเจาะให้กับทุกคนได้ดูนะฮะ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ทะลุ12,000
เอ้าทุกคนเดี๋ยวรอพี่นุกกลับมาก่อนเดี๋ยวรอพี่นุกกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้พี่นุกค้างไปแป๊บหนึ่งนะพี่สิงห์กลับมาหรือยังฮะ ถ้าพี่สิงห์กลับมาแล้วพี่สิงห์เปิดไมค์พูดได้เลยนะครับผม เพราะตอนนี้นะฮะผมวอร์มรอแล้วนะเนี่ยผมยืดรอเลย เนี่ยแล้ววันนี้ว่าจะไม่อะไรเนี่ยต้องเจาะ3 รอบอ่ะทุกคน
โอเค
พี่
หลุด
สิงห์สามารถ อ๋อพี่สิงห์ครับระหว่างที่ผมกับพี่นุ๊กกำลังเจาะกันอยู่พี่สิงห์สามารถร้องไปด้วยได้นะฮะ
เอาดิ
ร้องเจาะเจาะเจาะ
นุไหมเนี่ย
<laughs>
หรือว่านุค้างแล้ว
อ๋อพี่นุ๊กกลับมาแล้วครับพี่นุ๊กกลับมาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่พิมเปิดยังเปิดยัง
โอเค เปิดละมาพี่นุ๊ก 1 2 3
แล้ว
สาวในห้างดังนี้ดาวอีนี้เทพมันเดินลงประการหน้าที่คือสิ่งดีๆต้องการก็
เจาะ
เอ้า
เจาะเจาะเจาะ โอ้โอ้เอลดีเจไม่ธรรมดาว่ะโอ้โห
โอ้ยเต็มเลยเนาะ
<laughs> จอในรถตู้
ลุยลุย
โอ้ โอ้สุดยอด
ต่อไหมพี่นุ๊กต่อไหมพี่นุ๊กต่อไหม
โอ้ย เพื่อ FC ทำได้ทำ
เพื่อ FC ไป
สายหมอลำกับสายอันสติงเนาะ
เดี๋ยวนะเราต้องกอ
เข้ามาดิ
โอ้สาวในห้างดังนี้ดาวอีนี้เทพมันเดินลงประการหน้าที่คือสิ่งดีๆต้องการก็ให้สิจ้า
เจาะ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  ตาย
พักก่อนนะทุกคนพักก่อนให้พี่นุ๊กพักก่อนนะฮะทุกคน เฮ้ยพี่นุ๊กเขาชิงค้างเหรอเขาไม่เจาะเขาชิงค้างเหรอ โอ้ยพี่นุ๊กขอบคุณมากเลย
พี่พิม
ครับผม
พี่พิม
ฮัลโหลพี่นุ๊กได้ยินไหมครับ พี่นุ๊กได้ยินไหมครับผม
ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเมื่อกี้ค้าง แต่ว่าก็เต้นเต้นหน่อยนะถ้าตามภาษาบ้านนุกเต้นในดอกเต้นในดอกอยู่เมื่อกี้
เข้าใจ นะฮะโอ้โหสุดนะพี่นุ๊กสุดมากนะฮะ
ครับ พี่พิมเห็นนุกเต้นไหมเมื่อกี้น่ะ
โอ้ขอบคุณพี่นุ๊กมากเลย ผมเห็นผมเต้นตามพี่นุ๊กอยู่คือผมไม่ต้องเห็นพี่นุ๊กเต้นเพราะวันนี้ผมดูคลิปพี่นุ๊กเต้นมา10 รอบแล้ว
อ๋อ ครับ ครับนุกก็ต้องขอบคุณพี่พิมนะครับขอบคุณพี่สิงห์ด้วยที่มาขึ้นกล้องมาขึ้นไลฟ์แล้วก็พี่พิมเป็นดีเจสุดหล่อมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะครับที่โอ้โหยอดทะลุ 12,000 คนดีใจมากเอาพี่สิงห์ไปแล้ว
น่าจะหลุดนะฮะเพราะว่านี่เป็นวัฒนธรรมของห้องเรานะครับพี่นุกว่าเราต้องหลุดกันสักคนละทีสองที
ครับ ใจมากดีใจมาก เมื่อกี้ก็เต้นในดอกก็อายตัวเองอยู่นะถ้าตามภาษาบ้านก็เต้นในดอกอะเต้นแบบไม่มีดนตรีผมก็อายตัวเองนะว่ามึงทำอะไรเนี่ย แต่ก็เพื่อ FC ทำได้ครับ
อยู่ที่ใจ ดนตรีอยู่ที่ใจครับพี่นุกครับ
ครับ
<laughs> เอ้าพี่นุกบอกความรู้สึกนิดนึงวันนี้สถิติใหม่ครับผม12,500แล้วก็คอยทะลุ1 ล้านไปแล้ว
ครับ ก็ความรู้สึกมันอธิบายไม่ได้เลยพี่พิมพ์มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆคือ ตั้งแต่อยู่ไม่ว่าจะ เอาตรงคืออยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในเฟซบ้างอยู่ใน IG บ้างอยู่ทุกๆที่เลยคือเขา รวมกลุ่มเขารวมใจกันเพื่อที่อย่าพลาดนะวันนี้ เพราะว่ามันอีกไม่กี่วันแล้วอีก3วันสุดท้าย ใช่ไหมพี่ อีก3วันสุดท้ายแล้วคืออย่าพลาดนะเราต้องเข้าไปให้ทะลุหมื่นนะอะไรเงี้ย แล้วนุกเห็น story FC ทุกคนแล้วก็ในสิ่งที่ FC เขาช่วยกันทำเขาตั้งใจทำมันเกินที่เราจะขอบคุณจริง
อืม
ๆครับ
สุดครับผมขอเสียง
นุกคิดว่าน่าจะทะลุ 13,000 คนแน่นอนนุกดูแล้วเนี่ย
เอา งั้นเรารอไปด้วยกันไหมพี่นุกพี่นุกยังไม่รีบใช่ไหมยังไม่ถึงใช่ไหม
ได้ได้ครับ ได้พี่พิมพ์
คือความจริงมันต้องจบ3 ทุ่มนะทุกคนแต่วันนี้พี่นุกเราบอกรอให้ถึง13,000เพราะฉะนั้นเรามากัน
100 ถึง 13,000ครับ
13,000 มา
แล้วเราจะนอนหลับฝันดีไปด้วยกันวันนี้
อีกเพียงแค่400คนเท่านั้นนี่พี่นุกกำลังเดินทางไปถ่ายหนังเรื่องอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับผม ไปถ่ายหนังเรื่องท่าแร่ยูไนเต็ดครับก็ได้มีโอกาสถ่ายร่วมกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วย
คือผมบอกเลยพี่นุกเพราะว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยชอบพี่นุกเตะบอลมากฮะ
โอ
ล่าสุดผ้มก็เลยมาไลฟ์เดาะบอลพร้อมร้องเพลง
เอาจริงเหรอพี่
วนเวียน <laughs> ก็เลยบอกอยู่ว่าถ้าเกิดสมมติทีมท่าห้างเขาขาดกองหลงกองหลังเนี่ยเรียกได้
ทีมอะไรนะพี่
อะไรนะฮะ
ทีมท่าแร่ครับพี่
ทีมพี่นุกนะครับ
ท่าแร่
มาท่าแรกโอ้ยผมผสมกับแม่ห้างแล้วผมหลอน
ครับ
<laughs> ผมหลอนการเจาะ
แม่แรงตัวนั้น
<laughs> ผมขอโทษ
ทีมท่าแร่ครับทีมท่าแร่ยูไนเต็ดซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนครบ้านพี่ก้องห้วยไร่
ท่าแรก โอ
อำเภอที่เก่าแก่มากอะไรอย่างนี้
้ ไม่พอดีวันนี้ผมเจาะเยอะไปหน่อยฮะ
ครับ
มันก็เลยแม่ห้างเลยอยู่ในหัว ทั้งวันวันนี้
ดันคนสิ ดันคนให้มันถึง 13,000 คนสิครับผมเราจะได้ไปนอนหลับฝันดีด้วยกันเนาะพี่พิมพ์
ใช่ทุกคนอีกแค่400กว่าคนเองฮะเข้ามากันเร็ว
ครับ
เข้ามากัน
แต่ไม่รู้ว่าคุณไปปลายของผมอยู่ไหนเนี่ย เพราะว่าเพิ่งแยกกันเพิ่งแยกกัน
พี่ปายเหมือน เห็นแฟนคลับบอก เหมือนเห็นแฟนคลับบอกว่าเข้ามาฟังอยู่นะฮะ
เมื่อกี้พี่พิมพ์ ครับเพิ่งแยกกันเมื่อกี้ก็ได้ไปเจอกันอยู่เอ้ยเจอไหมวะ เจอเพราะว่านุกได้เอาบัตรประชาชนมาให้เขาอยู่ ใช้เอาไปธุระอะไรอย่างนี้
โอ้ นะฮะมันอีกแค่500คนเท่านั้นครับผมพี่นุก
อีก500 คนครับอีก 500คนครับ
งั้นพี่นุกแบบ อ่ะทุกคนแต่ว่าเอาไม่คือความจริงเนี่ยต้องบอกพี่นุ๊กนี้ก่อนว่าทาง JOOX เนี่ยจะปิดนับยอดตอน3 ทุ่มแต่ว่าผมไม่รู้ละผมว่าพลังใจมันแบบอันเนี้ยมันคือ13,000นี่คือทางจิตใจเท่านั้น
ครับ
นะฮะถึงจู๊จะไม่นับยอดแต่ว่าพวกเรานับนะฮะผมนับ
ครับ ครับโอ้โห นี่คือ ใจใหญ่กว่าตับจริงๆเหมือนนักมวยเขาต่อยกันใจใหญ่กว่าตับ
ใหญ่กว่าตับนะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะไหวไหมทุกคนไหวไหม
ทุกคนไหวไหมครับ
วันนี้เฮ้ยมันค้าง 12,500 มาพอสมแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนพี่นุ๊กจะได้ก่อนที่พี่นุ๊กจะถึงนะฮะพี่นุ๊กอีกกี่นาทีถึงนะครับเนี่ย
ครับ โอ้อีกไกลอีกไกลครับอีกประมาณน่าจะชั่วโมงไหมพี่ยะ ไม่ถึงครับ
3 นาที
อีก3 นาทียังไง
อีก3 นาทีเอาอีก3 นาทีถึงทุกคนมา <laughs> เราให้เวลา FC 3 นาทีฮะในการทำให้ถึง
ครับ
13,000ครับถ้าไม่ถึงวันนี้อีก3
ครับผม
นาที เราจะต้องถึงพรุ่งนี้
ครับ จริงๆอ่ะจริงๆถึงจะถึงไม่ถึงอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่า
<laughs>
วันนี้ก็มันมีความสุขแล้วแหละที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็รวบรวมมาเยอะขนาดนี้12,000
ใช่ใช่
คนมันเกินคำบรรยายจริงๆ
ใช่ผมมาคิดว่าเขาอาจจะแบบมีบางคนที่แบบติดธุระต่อจริงๆวันนี้อาจจะจองคิวไว้ถึงแค่3
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทุ่มเอาไม่เป็นไรงั้นวันนี้ 12,500นี่ถือว่าเยอะมากๆแล้วครับพี่นุ๊กเป็นสถิติใหม่ไม่ใช่แค่ของนุ๊กปายนะฮะ
ครับ ครับ
ของ JOOX เลย
โอ้โหสุดยอดมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนครับผม
FC ทุกคนครับ อืม เพราะว่าเขาไอ้นี่ status ไงเอ้ยนุกก็ไปตั้ง status ตามพี่เขาด้วย ห้าม late ห้ามขาดห้ามหลับ ห้ามออก เออ
สุดสุดมาก
สุดยอดมากสุดยอดมาก
แฟนคลับพี่นุ๊กคือพี่นุ๊กพี่ปายคือสุดมากเอาวันนี้ขอบคุณพี่นุ๊กมากเลยครับผม
ครับ ครับ
ขอให้ไปถ่ายท่าแร่ถูกแล้วนะฮะ
ครับท่าแร่ท่าแร่ครับ
อย่างแบบ ฟิตฟิตไปเลยนะครับพี่ขอยิงสัก10 18ลูกวันนี้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะ
<chuckles>
แฮตทริกไปเลย6 ทีนะฮะทุกคนครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นุ๊กมากครับ
ขอบคุณพี่พีมครับขอบคุณพี่พี่ FC ทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้คือกำลังใจของนุกเช่นกันนะกำลังใจที่ทุกคนเข้ามาดูกำลังใจของนุกในการถ่ายหนังด้วยนอกจากปายจะเป็นกำลังใจแล้วก็มีพี่พี่
สวัสดี
FC แล้วก็ ทาง JOOX ทางพี่พีมด้วยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ครับพี่นุ๊ก ได้ครับพี่มีโอกาสไว้เจอกันครับพี่นุ๊กสวัสดีครับ
เอาไปเจอกันครับไปเจอครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคได้เลยได้เลยพี่นุ๊กสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดนะฮะทุกคน วันนี้นะครับ มีแขกรับเชิญขึ้นมาอยู่กับเรามากมายนะฮะทั้งเสี่ยแปงนะฮะพี่สิงห์พี่นุกนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ 12,500 600 สถิติใหม่ครับวันนี้ขอให้ทุกคนปรบมือให้ตัวเองครับผมยอดเยี่ยมเก่งมากๆครับ ทุกคนครับผมแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ครับผมวันนี้โอ้โหขอบคุณทุกคนเช่นเคยครับพิมรู้สึกขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเจอมาพูดคุยกับทุกคนครับหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่นะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเรื่อยๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับผมวันนี้ฮะเราลากันไปด้วยเพลงนี้เลยดีกว่าครับเป็นเพลงที่พิมพ์ค่อนข้าง